คุณรู้ไหมคะ ค่ารักษาโรคกระดูกทับเส้นใช้เงินรักษากี่บาท จากข้อมูลค่ารักษาจะอยู่ประมาณหลักแสนกว่าบาท สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการยกของหนักและลากของหนักเป็นเวลานานๆทุกวัน เนื่องจากแฮนด์ลิฟท์แมนนวลแบบเก่า ต้องใช้แรงในการดึงดันลาก น้ำหนักของยิ่งมากยิ่งออกแรงมาก ถ้าออกแรงผิดท่าอาจทำให้กระดูกสันหลังบาดเจ็บได้ วันนี้เรามีแฮนด์ลิฟท์ไฟฟ้ามาเป็นตัวช่วยสำหรับพนักงานของท่านค่ะ รุ่นนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งระบบค่ะ ทั้งระบบการยกและระบบการเคลื่อนที่ทำงานจากมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหมด แฮนด์ลิฟท์ไฟฟ้าของเรา รับน้ำหนักที่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม และ สองพัน กิโลกรัมค่ะ ใช้งานง่ายเพราะการควบคุมอยู่ที่ด้ามจับทั้งหมดค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเองค่ะ ลงทุนแค่หลักหมื่นเพื่อตัวท่านและพนักงานของท่านดีกว่าเสียค่ารักษาหลักแสนในอนาคตนะคะ
เกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาหรือทักมาได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ